ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สาม ศูนย์
เลยก็ ประเด็นถัดมาพี่น้องนะ ประเด็นคำถามหนึ่งเลย อ่าประเด็นนี้ก็เกิดขึ้นมากพี่น้องใน อ่าสังคมบ้านเรานี่นะ ก็คือ พี่น้องถามว่า อ่าคณะไปสู่ขอเจ้าสาวนี่ ไปมันนี่พี่น้อง อ่าการสู่ขอการคิตบะการไปมันนี้มีการอ่านคุตบะกันหรือไม่อย่างไร อ่าเนี่ยการไปสู่ขอ เจ้าสาว บางทีก็เขาเขาพาวายีพาโตครูพาโตใบพาโตมัมพี่น้องนะไปสู่ขอนี่ ถามว่ามี การอ่านคุตบงคุตบกันมากมาย ส่วนมากบ้านเรานี่พี่น้องนะนะน้อยที่จะ ได้กระทำนะสุนัตตรงนี้ อย่างมังก็ไปถึงกับ ไปแหลงกันแล้วนะพี่น้องไปถึงปั๊บก็เห็นนี่เรามาวันนี้เจงจุดประสงค์ว่ามาขอลูกของฐานปันนันปันโนปันนี้ แต่ที่จริงเลยพี่น้องตามหลักการของอิสลามเนี่ย พิธีการมันเนี่ยหรือว่าการสู่ขอเจ้าสาว จริงๆเลยการไปสู่ขอเจ้าสาวไปคิตบะเนี่ยน้องจัดว่าเป็นที่เป็นเป็นพิธีกรรมทางศาสนาชนิดหนึ่งเหมือนกัน มันมีกระบวนการเป็นพิธีกรรมทางด้านหลักศาสนาชนิดหนึ่งเหมือนกันพี่น้องซึ่งรูปแบบการสู่ขอการมันในหลักการอิสลามนั้น เป็นเรื่องที่สุนัต สุนัตไอ้มีการไปสู่ขอไปคิตบะ หากว่าการนิกาของเขานั้นสุนัตนะการไปสู่ขอนี่ก็สุนัต นะ หากว่าการนิกาของเจ้าบ่าวคนนี้อยู่ในภาวะที่ การนิกาของเขาวาญิบ ก็แน่นอนการที่ไปสู่ขอนี่ก็มันก็วาญิบด้วย ก็สรุปว่า ฮุกมการไปสู่ขอไปมันซึ่งภาษาอาหรับเขาเรียกว่าคิตบะนี่พี่น้อง อันนี้ขึ้นอยู่กับฮุกมของการนิกา ขึ้นอยู่กับฮุกมของการนิกา นะเพราะว่าการนิกะห์บางครั้งนะมันวาญิบนะจะต้องนิกะห์สำหรับคนคนนั้นก็แสดงว่าการไปสู่ขอมันก็เป็นผลพวงมาจากฮุกุมการนิกะห์ก็เลยอยู่ในหลักการทวลิลวาซาอินฮุกมุนมาก็สิทธิ์นะก้าวในหลักการดังกล่าว ซึ่งการคิตบะห์การไปสู่ขอในหนังสือบิเจริมีลันคอเตพี่น้องเล่มที่สามนาทีสี่ร้อยเจ็ดเนี่ยบอกว่าอืมซุมมาชาโรอาฟีบะดีอะฮกามิลคิตบะห์เนี่ยมุสลิมได้เข้าเรื่องมาอธิบายถึงบรรดาฮุกุมของส่วนหนึ่งจากบรรดาฮุกุมของการคิตบะห์การไปมันหรือไปสู่ขอนี้ก็คือคิตบะห์วะฮิยาอิลติมาซุลคอติบอัลนิกาฮะมิงดียติลมัคตูบะคอติบผู้ไปสู่ขอหรือฝ่ายเจ้าบ่าวไปน้องอ่าต้องการที่จะนิกะห์แต่งงานอ่าจากฝ่ายของเจ้าสาวที่ถูกสู่ขอนะก็อธิบายไปมากมายเพราะฉะนั้น <coughs> การไปสู่ขอผู้หญิงคนหนึ่งนี้พี่น้องนะในการมานิกานี้สุนัตให้มีการอ่านคุตบะห์ด้วยก่อนที่จะทำการสู่ขอพี่น้องมีการอ่านคุตบะห์ด้วยคนละคุตบะห์นั้นพี่น้องกับคุตบะห์นิกะห์อ่าคุตบะห์นิกะห์โนไอนูต่างหากเรานะแต่นี่ก็คือคุตบะห์อ่าในวันที่ไปทำการสู่ขอฝ่ายหญิงนะไม่ว่าเจ้าบ่าวจะอ่านเองก็ได้พี่น้องหรือว่าตัวแทนก็ได้แล้วแต่อ่าบางทีอ่าฝ่ายเจ้าบ่าวตัวเจ้าบ่าวเองนี่ไม่อ่านพี่น้องให้คนอื่นอ่านว่าอ่าเราพาตัวมัมไปเลยก็ให้ตัวมัมดำเนินการก็ได้ซึ่งสำหรับสำนวนของคุตบะห์นั้นพี่น้องคือจะต้องปกคลุมไปถึงอ่ามีอัลฮัมดุลิลลาห์มีศอลาวาตมีสลามให้แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและมีการวาซียัตและมีอายะห์กุรอานและมีดุอาเนี่ยครบเป็นระบบคุตบะห์ประกอบไปด้วยเนี่ยบรรดารุงกุลของมันมีอัลฮัมดุลิลลาห์ศอลาวาตสลามให้แก่นบีนะวาซียัตนะกุรอานและก็ดุอาทั้งห้ารุงกุลครบอ่าแล้วก็สำนวนที่ใช้อ่านนี่เป็นเวลาไปสู่ข้อคุตบะห์นี่มีทางแบบยาวมีทางแบบสั้นแล้วแล้วแต่เราที่จะเลือกอ่านก็ได้อ่าเราอ่านแบบยาวก็ได้เราอ่านแบบสั้นก็ได้อืมเออหลักการปฏิบัติตรงนี้นะนะสมควรที่เราจะต้อง หยิบขึ้นมานะ รื้อฟื้นขึ้นมาพี่น้องเพื่อที่จะ ปฏิบัติไปตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในการไปสู่ขอ นี่ถ้าหากว่าเพื่อนพี่น้องต่างศาสนิกและพี่น้องต่างศาสนาถามกับเราว่าเออแล้วในหลักอิสลามนี่มีพิธีกรรมอะไรมั่งทางด้านหลักศาสนาในการไปสู่ขอล่ะ อันนี้เราก็ตอบได้เลยพี่น้องเนี่ย วิธีการ พิธีกรรมทางด้านหลักศาสนาของเรา นะก็คือ มีการ อ่านเป็นภาษาอาหรับซึ่งก็เรียกว่าคุตบะห์นะในการที่จะไปสู่ขอฝ่ายเจ้าสาว ซึ่งสุนัตไออ่านกุตบะห์เวลาสู่ขอนี่พี่น้องตั้งส่งฝ่ายเลย อ่าฝ่ายเจ้าบ่าวผู้ไปสู่ขอและก็ฝ่ายวาลีผู้ปกครองของเจ้าสาวด้วย อ่านะไม่ใช่ว่าอ่านเฉพาะ ฝ่ายเจ้าบ่าวฝ่ายชายดอกพี่น้อง อ่า ฝ่ายผู้หญิงด้วยนะฝ่ายวาลีด้วย เอาแบบแบบแบบเอาแบบสั้นๆก่อนพี่น้องนะอ่านี่เอาแบบสั้นๆเนี่ยกุตบะห์แบบสั้นๆนี่ เอาฝ่ายเจ้าบ่าวนี่ อ่าอาจจะเป็นตัวเจ้าบ่าวเองหรือตัวแทนก็แล้วแต่พี่น้อง <coughs> นะอ่านกุตบะห์นะเวลาไปสู่ขอว่า บิสมิลลาฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิวัสศอลาตุวัสสลามอะลารอซูลิลลาห์ อูซีกุมวะนัฟซีบิตักวัลลอฮ์ อัมมาบะดู ฟะกอดยิตุกุมดังนั้นแท้จริงแล้วฉันมายัง หามาหาพวกท่านนี้ อ่านี่ถ้าเจ้าบ่าวเล่งเองกุตบะพี่น้องอ่านเองฟะกอดยิตุกุมดังนั้นแท้จริงแล้วฉันมายัง อ่าบ้านของพวกท่านนี้ เอายาอากุมฟูลานน อ่าหรือถ้าเป็นตัวมัมหรือคนอื่น อ่านเทนพี่น้องกะอัมมาบะดู อ่าฟะยาอากุมฟูลานนอ่านายโกคนนั้นอ่าอับดุลลอฮ์นั่นมุฮัมมัดนั่นมันมาบ้านพวกสู้นี่ ข้อติบันการีมาตากุมเอาฟาตาติกุมอ่าฟูลานะ นะที่มาในครั้งนี้ก็คือเพื่อต้องการที่จะมาสู่ขออ่าผู้หญิงอันประเสริฐจากพวกท่านหรือลูกสาวของพวกท่าน อ่าคนนั้นคนนั้นอ่าชื่อนั้นชื่อนั้นอ่าเนี่ยได้ไป คือหมายความว่าหลังจากกล่าวคำอัมมาบะดูแล้วนี่พี่น้องฝ่ายเจ้าบ่าวก็พูดเป็น อ่าภาษาอาหรับออกมาเลยกับแปลไทยให้ก็ได้อ่าเนี่ยอย่างหน่อยฝ่ายเจ้าบ่าวพี่น้องบิสมิลลาห์วัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามอะลารอซูลิลลาห์อูซีกุมบิตักวัลลอฮ์อูซีกุมวะนัฟซีบิตักวัลลอฮ์อัมมาบะดู ฮะวันนี้ที่ผมมาวันนี้ก็ชี้แจงจุดประสงค์ในการสู่ขอ อ่าตะเลงอาหรับก็หาเลงไปนะฟะกอดจิตุกุมรุฟฟะจาอะกุมฟูลานุนคอติบันการีมาตะกุมเอาฟาตาติกุมฟูลานะเอารอฮีบันฟีฮะ เนี่ยก็ชี้แจงพูดไปถึงจุดประสงค์ป่าไม้ที่เรามาในวันนี้ อ่าเนี่ย ส่วนมากเราไม่เล่งอาหรับเลยพี่น้องนะนะเอาเคียงอัมมาบะดูหาเราก็เล่งไทย บิสมิลลาห์วัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามอะลารอซูลิลลาห์อูซีกุมวะนัฟซีบิตักวัลลอฮ์อัมมาบะดู อ่าที่มาผมมาวันนี้มีจุดประสงค์พันนั้นพันนั้นพันนั้นอ่ะก็ชี้แจงไป อ่า หลังจากนั้นพี่น้องพอว่าฝ่ายเจ้าบ่าวเสนออ่าชี้แจงวัตถุประสงค์เสร็จแล้ว ฝ่ายวาลีของเจ้าสาวนะป้าของเจ้าสาวเองหรือตัวแทนก็ได้ อ่าฝ่ายของเจ้าสาวว่าเอ๊ะป้ามันว่ากูอ่านกุตบอเปืนลาวละอ่านไม่ถูกพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปหาตัวมัมมาก่อนหาตัวครูมาก่อนหาคนนั้นมาก่อน นั่นตัวแทนของฝ่ายเจ้าสาววาลีนี่พี่น้องสุนัตในอ่านกุตบะเช่นเดียวกัน นะก่อนที่จะตอบรับคำที่เขามาขอหรือปฏิเสธ ในการที่เขาจะมามันไม้มาสู่ขอนี่ ส่วนมากไม่ค่อยปฏิเสธเลยพี่น้องนะเพราะว่าเด็กเคลียร์กันมาเสร็จแล้วถ้าที่ว่าอืม อ่ามาขอหลกและนะมาหงมาฮาดอะไรต่างๆอีทรงอีซี่กาวินพี่น้องนะนะเด็กเตรียมครบผมไม่เลย เอาฝ่ายวาลีตัวแทนของวาลีพี่น้องตัววาลีเองหรือตัวแทนก็ได้ พอหลังจากฝ่ายเจ้าบ่าวชี้แจงเสร็จ เอานะอีกคอยตอบรับไม่ตอบรับพี่น้อง อ่านกุตบะห์ลาบิสมิลลาห์วัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามอะลารอซูลิลลาห์อูซีกุมวะนัฟซีบิตักวัลลอฮ์ อัมมาบะดู พออัมมาบะดูเลยพี่น้องอ่าเลงเลยเป็นภาษาไทย หรือเลงเป็นภาษาอาหรับลัสตูบิมารกูบิลอังกาเอฉันมาได้รังเกียจเดียดฉัน อ่าตัวทานแต่อย่างใดเลยอ่าหรือว่าเออเอากันนั่นนะฉันก็ตอบรับเลยที่ตนมาวันนี้ อันนี้พี่น้องฮะการเล่นกันเป็นภาษาไทยอืม ในการสู่ก็ก็พูดคุยตกลงกัน อ่าเรื่องโซดาเรื่องอีซี่กาวินอะไรก็หาจาระเล่นกันอย่างเรียบร้อย เพียงการกระทำแบบสั้นๆดังกล่าวเขนนี้พี่น้องนะได้รับผลบุญสู่นั้น ในการอ่าน คุตบะห์ก่อนทำการสู่ขอเลยอืม แต่บางส่วน ของอุลามะเช่นเชคกอฟฟานว่าอืมเอ๊ะเชคกอฟฟานว่าเติมเข้าไปเลยเลยให้มันยาว นะแต่ผมพูดมาในสำนวนสั้นๆแค่นั้นพี่น้องก็ใช้ได้เลย นะแต่ตามเชคกอฟฟานบอกพี่น้องเลยกอุลามะอีกหลายฐานบอกว่าให้เติมไปปะนี่ พอหลังจากอัมมาบะดูพี่น้องอ่าบิสมิลลาฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามอะลารอซูลิลลาฮ์อูซีกุมวะนัฟซีบิตักวัลลอฮ์อัมมาบะดูฟะอินนัลอุมูรกุลลฮาบิยะดิลลาห์ยะกดีฟีฮามายะชา เอายะฮกุมุมาจุรีดลามุอัคคิรลิมากัดดัมวะลามุกัดดิมะลิมาอัคคร วะลายะจตามิอุลอิสนานิวะลายัฟตาริกอนอิลลาบิกอฎออิวะกอดัรวะกิตาบิน กอดซะบะกะวะอินนะมิมมากอดัลลอฮุวะกัดดัรอังคอตอบาฟูลานบินฟูลานฟูลานะบินตาฟูลาน คือบอกชี้แจงเลยแล้วว่าอ่าคนนั้นลูกของคนนั้นนะนี่มาสู่ขอนางสาวนั้นอ่าเป็นลูกหญิงของคนนั้นอาลาโซดาอาลาโซดากิกาซา อ่าบนโซดาบนอิซีกาวินจำนวนเท่านั้นเซตอากูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมอัจมะอี จบกุตบะห์ อ่านี่ นะนั่นก็คือ กุตบะห์แบบสั้นๆซึ่งรายละเอียดพี่น้องนะมันก็มีมากแบบยาวหรือแบบสั้นพี่น้องไปเลยเพิ่มเติมได้ในหนังสือ นะตัรชีฮุนมุสตาฟีดีนเนาะนาที นะสองร้อยเก้าสิบแปดนะ ในหนังสือตัรเชห์ หน้าที่สองร้อย เก้าสิบแปด อ่าเลขาคุตบะห์แบบยาวๆพี่น้องโอ้ยนะมีหลายแบบ แบบที่หนึ่งแบบที่สองนะนะพี่น้องไป โทษนะเนื้อหาคุตบะห์มาได้จากหนังสืออีอานะห์เล่มที่สามนาทีสองร้อยหกสิบห้าอ่าก็มี นะเลขาถึงไปยัง อ่าในอีอานะห์เล่มที่สามนาทีสองร้อยหกสิบหกพี่น้อง เนาะก็สรุปได้ว่าที่นี่นี่การไปสู่ข้อคิตบะห์ ฝ่ายหญิงนั้น มีพิธีกรรมทางด้านหลักศาสนาอิสลามของเราที่ควรที่จะปฏิบัติเนาะอันหนึ่งการผ่านนุ่มปังนุ่มปงนุ่มปดนะไอ้นี่นี่คือ อ่าเป็นอาดัตประเพณีที่เขาทำกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอาดัตประเพณีที่นอกเหนือจากนี้พี่น้องอ่าสิ่งที่ควรคำนึงก็คืออย่าให้เกิดการตะชับบุการหลอกเลียนแบบนะของลัทธิอื่นๆ ศาสนาอื่นๆเท่านั้นเองเราก็สามารถที่จะกระทำได้เนาะวัลลอฮุอาลัม ซุบฮานัลลอฮ์ยามนี้ซุบฮานะ นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาของเราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนุ่นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆทุกวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่แต่ความอยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้วแปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตราแปดหนึ่งเท่านั้น